สวัสดีครับผมทุกคนนะฮะกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับน้ำครับผมช่วงที่ผมเพิ่งคิดค้นได้ใหม่นะฮะนั่นก็คือช่วง กุ้งแห้งรีวิวครับผม <laughs> อะไรวะกุ้งแห้งรีวิว <laughs> สำหรับวันนี้นะฮะผมก็ได้เตรียมขนมอีกแล้วอะนะฮะสำหรับเด็กนะผมว่าสำหรับเด็กของกินอันนั้นก็คือนี่เลยฮะ นี่ฮะ เยลลี่นะฮะเห็นไหมเอ่ยเอ่อเขาชื่อว่าซันซุนะฮะ Chewy and Juicy Jelly นะครับผมถ้าเป็นเด็กนะฮะควรบริโภคแต่น้อยนะฮะคือถ้าน้องๆเนี่ยอย่าไปกินมากมายนะฮะมันอาจจะไม่ดีต่อเด็กนะอันนี้ผมก็ คิดเอาตามป้ายนะฮะเขาบอกมา how to enjoy นะฮะโอ้โห อันดับแรกนะเขาบอกให้เราฉีกอีกอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะเยลลี่ตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามันเป็นเยลลี่ที่เป็นศูนย์แคลอรี่นะฮะก็คืออุ้ยฉีกง่ายว่ะ เฮ้ยมันง่ายมากเลยว่ะเป็นไปได้กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนแล้วก็น้ำตาลที่เขาใช้เนี่ยเป็นน้ำตาลห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะกินไม่อ้วนอ่ะเขาว่ามางั้นนะในหนึ่งซองก็จะมีหกชิ้นนะฮะหกชิ้นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสองรสนะสำหรับอันนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็น green apple กับ ยูสุ orange นะเอาตรงๆนะ แม่งไม่ได้อยากซื้อเลยเนี่ยไอ้สองสีเนี่ยเอาตรงผมพยายามไปหาแล้วนะมันมีอีกรสหนึ่งเป็นเอ่อรสอะไรสตอกับอะไรสักอย่างอ่ะมันไม่มีไง ไปหาซื้อก็ไม่มีแม่งแล้วก็ได้แต่สองสีเนี่ยคือคลิปที่แล้วอ่ะลูกโป่งวิทยาศาสตร์อ่ะแม่งก็ได้สีเนี้ยสีเขียวกับสีเหลืองอ่ะผมเนี่ยชอบไอ้สีเหลืองกับสีเขียวเนี่ย แต่ก็ไม่ได้อยากกินปะก็ก็อยากจะกินสีอื่นอ่ะแม่งแต่ก็มีแต่สองสีเนี่ยคือก็ไม่เข้าใจทำไมถึงต้องเหลือสองสีนี้ไว้ให้นะก็หาซื้อได้แค่เนี้ยก็กินมันเท่านี้แหละ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นซองข้างในของเขานะอันนี้สีเหลืองเป็นยูสุ orange นะฮะแล้วก็อันนี้เป็น green apple นะครับส้มยูสุกับแอปเปิลเขียวนะ How to enjoy คือฉีก นะฮะบีบและดูดนะฮะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนถามจริงผมว่าผมกินยังไงก็ไม่อ้วนหรอกมันมีอยู่แค่เนี้ย แต่สำหรับคนกินเยอะซื้อมากินเยอะๆเขาอาจจะอ้วนนะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นศูนย์แคลอรี่อะแล้วเรามาดูนะ ว่ามันจะฉีกง่ายหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่รสแรกกันเลยดีกว่านะรส green apple ก็ฉีกไม่ง่ายนะ ทำไมอ่ะทำไมฉีกยากขนาดนั้นนะ อ่าได้ละนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อของมันเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนี่ อ่าผสมผงบุก เอ้ยบุกผง <laughs> และกลิ่นแอปเปิลนะฮะ คือ เยลลี่ตัวเนี้ย ผมว่ามันคล้ายปีโป้แต่ เนื้อของมันอ่ะ จะมีความหนึบกว่า คือปีโป้ถ้ากัดก็ขาดใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความเด้งอ่ะ สู้ฟันสู้ลิ้นอะนึบนึบดึบดึบไม่ผมจะบอกยังไงดี มันกินแล้วมันสนุก เออจะพูดอย่างนั้นมันก็ได้เนาะเออมันเหมาะสำหรับเด็กอะผมว่ามันกินแล้วมันสนุกดีนะยิ่งเคี้ยวยิ่งสนุกอะสำหรับผมผมว่ามันโอเคนะ
สำหรับสีเขียวนะครับ รสชาติของเขาเนี่ยจะออกไปแบบเปรี้ยวๆอมหวานๆนะเนี่ยสลับกันไป
เรื่องรสชาติของกินแอปเปิลเอาตรงนะ คือมันก็ใช้ได้แหละ แต่คือใจอ่ะไม่ได้อยากกินสีนี้ไง คืออยากจะกินสีแดง เออ คือสีเนี้ยไม่อยากกินแล้ว แต่มันหาซื้อสีแดงไม่ได้ กลิ่นอ่ะมันเป็นกลิ่นแอปเปิลไง ต่อไปนะฮะกลิ่น ยูซุ orange จับมุมตรงนี้แล้วเราก็ฉีกมันลงมานะทะแยงลงมาฉีกทะแยงลงมา อ่าเห็นไหมแล้วมันก็จะขาดเลย แล้วเราก็บีบมันขึ้นมานะฮะ บีบมันขึ้นมานะ แล้วก็ ไม่ชอบอ่ะอ่ะให้เลือกระหว่างรสส้มกับแอปเปิลผมกินแอปเปิลดีกว่า รสชาติเปรี้ยวอมหวานอีกก็แหละ เพียงแต่ว่ากลิ่นนะ กลิ่นของมันนะแตกต่างกันเท่านั้นเองรสชาติเหมือนกันผมว่ารสชาติเหมือนกันหมดอะเปรี้ยวอมหวาน ถ้าจะให้ดีนะ เพื่อนๆฮะหรือน้องๆทุกคนที่ซื้อมากินนะ ผมว่าเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะ ให้มันเย็นสักหน่อยนะ แล้วเอามากินนะผมว่าอร่อยเลย เออ กินเย็นๆแบบฉ่ำๆนะโอ้โหไม่ต้องพูด ผมว่าอร่อยจริง เวลาบีบออกมาแล้วดูนะ มันจะไม่มีแบบว่ามาขาดท่อนหรือว่าอะไรนะฮะ ออกมาเป็นชิ้นเต็มเต็มคำเนี่ยเต็มซอง ทุกคนไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ อันนี้เนี่ยหนึ่งซองเนี่ยยี่สิบห้าบาทนะฮะ มีทั้งหมดหกชิ้นนะ ซองละสองรส รสละสามซองนะฮะ เป็นหกซอง ซองหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นสีแดงนะ ก็มีอีกสองรสเป็นสตรอเบอรี่กับอะไรสักอย่างนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ หาซื้อไม่ได้ไง อืม กินได้เรื่อยๆ เด้งๆ